สวัสดีบองปน ตราดราม ลวกกูกระใบเจียเรือคเนีย โอ้ยบานสตางหลบตรกหลบปะเตียประโกนเจ้ายึงจำเนื้อปะเตียเด้อบองปน โอ้ยเมียนแต่สนกสกสบายกวยเมียนสิ่งร้ายคลายทุกข์ โอ้ยมีแต่ความสนุกสุขสบายเรือคเนีย เด้อบองปนเด้อ
ขอบคุณครับ อยู่ตลาดบ้านสวายครับตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ4 โมงตรงครับ ดูวัวนะครับผม วัวเข้าแล้วครับผมประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับเยอะมากวันนี้วัวเยอะจริงๆครับผม พรุ่งนี้ไม่แน่ครับผม อาจจะเหลือน้อยเพราะว่าฝนอาจจะตกคืนนี้นะครับฝนทำท่าทางจะตกนะครับวันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับผมที่ช่วงนี้มีโฆษณาอาหารวัวนะครับผม แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับผม FC ที่เข้าใจนะครับว่าช่อง YouTube แบบผมนะครับจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีโฆษณานะครับก็ขอบคุณทุกออเดอร์ด้วยครับผมที่สั่งหัวอาหารครูเทพไปใช้นะครับผมต้องขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณทุกออเดอร์จริงๆครับผม
ผมอาจารย์เทพจากอาหารกรุงเทพฟาร์มครับ
อาหารครูเทพนี่มีส่งที่ไหนบ้างครับ
ก็มีส่งทั่วไปในเขตภาคอีสานครับแทบทุกจังหวัดนะครับ ไล่ตั้งแต่ขอนแก่นอุดรหนองคายศรีสะเกษขึ้นมาทางนี้ก็สุรินทร์บุรีรัมย์ไปถึงอุบลไปถึงอำนาจเจริญแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับผม
ครับผม ครับ ครับผม
ข้อดีของอาหารของกรุงเทพฟาร์มนะครับ
ครับผม
อาหารของกรุงเทพฟาร์มเนี่ย เป็นส่วนประกอบของวัตถุดิบนะครับ
ครับผม
ที่เป็นวัตถุดิบอินทรีย์ตามธรรมชาติที่พอจะหาซื้อได้ เช่นพวกตระกูลถั่ว5ตัว
ครับผม
คือถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วแขกถั่วแดงถั่วดำนะครับ
ครับ
แล้วก็มีงา มีทานตะวัน มีมัน มีข้าวโพด มีกากปาล์ม แล้วก็ยังมีข้าวฟ่างแดงข้าวฟ่างขาว แล้วก็มี millet
ครับผม
มีกากน้ำตาล มีแร่ธาตุ มีแคลเซียม
ครับ
มีกากน้ำตาล แล้วก็ยังมีเกลือนะครับ แล้วก็มีไดแคลเซียมนะครับ ทั้งหมด 17 อย่าง
ครับผม
นะครับ และสำคัญที่สุดคืออาหารของกรุงเทพฟาร์มเนี่ยเราไม่เน้นเรื่องการใส่ยูเรียแล้วก็สารเร่งเนื้อแดง
แปลว่าแม่พันธุ์นี่กินได้สบายเลย เดี๋ยวมาดูตลาดช่วงเย็นครับสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันครับผมดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับ วัวเยอะมากวัวเยอะมากรอชมคลิปแบบเต็มๆพรุ่งนี้นะครับ วัวเยอะจริง เดี๋ยวมาดูด้านนี้ เดี๋ยวมาดูพี่ก่อน พี่
ครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อย
ครับผม
ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับพี่
ฝั่งนี้เขาให้ไว้ลายละ2,000
อ๋อรายละ 12,000อ๋อตัวละ12,000 ครับผมยังขายไม่ได้เนอะราคานี้
ลายละ12,000 ครับ ยังครับ
ถ้าขายได้คงไปแล้ว <laughs> ครับผมอยากได้เท่าไหร่ครับพี่
อยากได้ลายละ3,000
อยากได้รายละ3,000อ๋อรายละ3,000 นี่ครับถ้า13,000พี่ก็ขายได้นะครับ12,000ขายยังไม่ได้ เลยต้องจับไว้อย่างนี้ เอามาเยอะไหมเหลือแค่นี้บ่
5วันนี้
5อ๋อ โอ้แต่ก็อ้วนอยู่นะพี่ อ้วนอยู่ด้วยนี่เนื้ออยู่นะ
ครับ
ครับผม ดูครับผม ในตลาดให้แล้วนะครับ12,000พี่ยังขายไม่ได้ อยากได้ทั้ง13,000ขายเลย ขอบคุณพี่มากเลยครับ
ครับครับ
นี่ครับ จากบุรีรัมย์นะครับ วัวตัวเมีย โอเค เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ก่อน โอ้ยจ่ายลูกดีด้วยนี่ สวยนะ แต่ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนนะครับ นี่แม่เขา โอ้ยสวยคู่นี้ ลูกประมาณ3ตัว ดูจากปักเขานะ โอ้ขนเกลี้ยงเลยครับผม สวยมากลูกตัวเมีย แต่ไม่รู้ราคานะว่าราคาเท่าไหร่ โอ้งามงาม เดี๋ยวมาดูด้านนี้ มาดูคุณพ่อแกหน่อย ตัวชาโลเล่ไม่รู้ราคาเด้อ นี่ทีมงานสายแข็ง
โอ้
ไอ้แม่งามนี่เท่าไหร่แม่งามเนี่ย
แม่งามที่อยากได้ 10,000 กับ 7,000
10,000 กับ 7,000ในตลาดให้แล้วบ่
เขาให้แต่12,000 13,000ขายไม่ได้ขาดทุนเยอะแยะเลย
ยังขายไม่ได้บ่
ขาดทุนเยอะแยะ
ครับผม ทำไมเขาให้ถูกแท้
โอ้ไม่รู้คนซื้อมีตังค์น้อยวะ
มีตังค์น้อยบ่
<laughs> ไอ้คนซื้อมาขายนี่ตังค์เยอะ
คนซื้อมาขายตังค์เยอะใช่ไหม
ตังค์เยอะซื้อมาดูว่าขายขาดทุนเยอะแยะ
ไอคนมาซื้อต่อตังค์น้อย
ตังค์น้อย
อ๋อสงสัยจะอย่างนั้นเหรอมั้ง
อย่างนั้นเลยจึงเหลือไว้ ไอ้วัวซื้อมา17,000ก็ให้ 12,000 13,000โอ้
โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้
วัวตัวใหญ่เท่าช้าง
ครับผม ป๋ามาจากไหนบุรีรัมย์บ่
บุรีรัมย์
อ๋อคนบุรีรัมย์ บุรีรัมย์สายแข็ง
ไม่แข็ง
ไม่แข็งบ่
สายอ่อน ไม่แข็งแล้ว
ครับผม
สายนิ่มสายอ่อนมันสายไฮโดรลิกนั่นแหละ
แม่ขาวนี่เท่าไหร่
ไม่รู้ของใคร
อ๋อไม่รู้ของใครใช่ไหมมาดูพี่กันหน่อยพี่ของพี่บ่ไทยอ้วนๆเนี่ย ของพี่ตัวไหน
ตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็ก ตัวผู้นี่เท่าไหร่
4,500
อ๋อ 4,500
ครับที่ขายนะที่ขายเลย4,500 ตัวเล็ก
ราคาที่ขาย
ใช่ ไม่ร้องแล้ว
4,500ในตลาดมีคนให้ยัง
ให้4,200
ให้ 4,200ขอบคุณครับ
บุญได้4,200
อุบลให้ 4,200นี่ครับ
ด้วยราไหน
พี่แจ้งว่าอุบลให้ 4,200แกอยากได้สัก 4,500ขาดกัน300 บาท ยังขายไม่ได้ยังขายไม่ได้ ตัวน้อยๆตัวน้อยๆ โอเควัวอ้วนพอไปได้เด้อ เลี้ยงวัวให้อ้วนก่อนนะครับค่อยนำมาลงตลาดนะครับ เอามาสภาพโค้งๆเขาตีเยอะ วันนี้แม่โครงใหญ่ๆก็มีเยอะนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเตรียมอาหารอยู่ครับในฟาร์มนะครับเดี๋ยวจะขุนวัวตัวเมียเหมือนกัน
บนรถก็ได้นะ
จะขุนใหม่อีกรอบหนึ่ง
2 ตัว 10,500 นะ
พอหยุดไปสักพักก็เอาตัวผู้มาขุน โอเคครับ วัวเยอะมากวันนี้ ของป๋าตัวไหน
ตัวโน้น
แม่ใหญ่บ่
เออ
แม่ใหญ่เท่าไหร่
ว่าจะเอา 25,000 มีใครให้ถึงเลย
อยากได้ 25,000ตัวนี้บ่
นั่นแหละ
เขาให้แล้วเท่าไหร่
ให้แล้ว 1,500 20,000 1500ก็มี
1,500
22,000 ก็มี
อยากได้เลยคือ
4,500 ขายเลยเลย
24,500ขายเลย โอเค ตัวนี้เหรอ
นี่ตัวนี้แหละแม่มันนี่แหละ เออมันมันจริงๆเออ
มันจริงๆเหรอ
แต่ผู้ชายเข้าไปใกล้ไม่ได้
เดี๋ยวให้ดู
ใช่ได้เลยพี่
นี่ตัวใหญ่เด้อ เดี๋ยวให้ดู เหมือนจะดุเหมือนจะดุ
ไม่ได้แต่ผู้หญิงเข้าใกล้ได้
เดี๋ยวให้ดู
เป็นเกลียวกระเจ้า
โอ้ อยู่ใกล้ไม่ได้เลย
ผู้ชายเป็นผู้ชายเป็นอะไร
เหลือแค่นี้บ่ป๋า
ครับ
อ๋อเหลือแค่นี้ วันนี้ถือว่าเป็นไงวัวเยอะด้วยวันนี้
พอจะขายได้แล้ว
พอจะขายได้ใช่ไหม คนมาซื้อเยอะพอสมควร ครับผม
4,500
24,500ขายเลย
ขายไม่ได้จ้างกลับ
<laughs> ขายไม่ได้ครับ
ทุน
ครับผม ขอบคุณครับทำไมถึงรู้ว่าหมัน
ก็ดูรู้เนาะ
ดูรู้เลยใช่ไหมเจ้าของขายมา
นั่นแหละ
บอกว่าหมัน
นั่นแหละ คนซื้อมันก็รู้เหมือนกันแหละ
สังเกตยังไงเผื่อเป็นแนวทาง
เงาเงามันมัน
เงาเงามันมันหมายถึงผิวของเขา เดี๋ยวมาดูด้านนี้หน่อย วัวเยอะจริงๆครับผม1,000 กว่าตัวนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนู้นยิ่งหนานะครับ หนามาก โอเค วันนี้ก็มีเวียดนามเข้ามาเยอะนะครับนี่คนเวียดนามก็มา โอเค โอ้ ดู แม่วัวเฟรมแบบนี้ โอ้ขายแล้วตัวเบอร์ 2ท่านกำนันสวัสดีครับ มาเยอะไหม
มา6 ตัว
หมดยัง
เหลือ3 ตัว
เหลือ3 ตัว ขอถามราคาหน่อยครับท่านกำนัน
นู่นแม่นั่นร้อง 14,000ไม่ได้
ตัวเตี้ยๆใช่ไหม
บาตุนู่นนะครับ
ครับผมร้องไว้14,000แต่ยังไม่ได้ราคาเนาะ
ยังไม่ได้ขาย13,000แล้ว
เขาให้แล้ว13,000
แม่นี่ก็ร้อง16,000
ตัวผู้นี่นะ
นี่ตัวเมียโครง
ฝั่งนู้นร้อง16,000 เขาให้เท่าไหร่แล้ว
ครับ ให้14,000
ให้14,000ฝั่งนี้
นี่ตัวโครงนั่น
ตัวนี้เขาให้แล้ว14,000ใช่ไหม
14,000ครับ
อ๋อตัวนี้ให้แล้ว14,000นะครับ
แต่
อยากได้สักเท่าไหร่
เขา15,000ขายแต่เขา
15,000ขายแต่ยังไม่ได้
ไม่ได้
อีกตัวหนึ่งตัวไหนนะ
ตัวนั้นแม่ลูกนั่น
แม่ลูกเท่าไหร่นะ
แล้วเขากำลังต่ออยู่นั่น
อ๋อกำลังต่ออยู่
ครับเขาเอา14,000ขาย13,500ติดกัน 500
ขอ 14,000ให้13,500
ครับนั่นแม่อ้วนใหญ่นั่นน่ะ
แม่อ้วนใหญ่แม่ตัวเดียวใช่ไหม
แม่ตัวเดียว
ขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ครับตัวนี้นะครับอ้วนๆเขากำลังต่อรองราคาอยู่นะครับนี่ตัวนี้นะครับ กำลังต่อรองราคาอยู่ ราคาก็ตามที่แจ้งเลยนะครับ ขอบคุณท่านกำนันมากเลยครับ ท่านกำนันจากบุรีรัมย์นะครับ ฝั่งนี้ก็ราคาตามที่แจ้งนะครับนี่ครับความสูง140บวกครับ145ได้อยู่ อันนี้ครับ โอเค ราคาหน่อยตัวนี้ขายไปเท่าไหร่นะ
เออเดี๋ยวส่งไปให้
20,500
20,500นะครับ ผมถามตรงๆป๋าทำไมมันถึง ได้แพงจังตัวนี้
โอ้ดูเนื้อมันนะ
ดูเนื้อมันใช่ไหมเนี่ยดูที่เนื้อมัน
ดูที่เนื้อ
ครับผมตัวไม่ใหญ่เนอะแต่เนื้อเยอะ
แต่เนื้อเยอะ
ครับผมดูท้ายเอาแล้วกัน ครับผม ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับป๋าตัวนี้
125 100
125เนาะแถวๆนี้แหละ
125
ครับผม
เบียด เบียดเบียด 130
เบียด 130ครับผมเห็นไหมเลี้ยงวัวให้อ้วนแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่มีเนื้อแบบนี้ ไม่ใช่ว่าขายแต่สภาพโครงๆมาแล้วเรียกราคาแพงอันนี้คือต้องคุยความเป็นจริงนะ
ใช่ครับ ต้องเนื้อ
ต้องเนื้อแบบนี้นะครับ
ต้องให้เนื้อได้วัวทุกวันนี้แต่เนื้อไม่ได้ขายไม่ได้หรอก
ครับผม เนื้อไม่ได้ขายไม่ได้เห็นไหมป๋าเคยบอกตามตรงเลยเรียบร้อยครับตัวนี้
ดูมันตั้งลึกตั้งอะไร
20,500ต้องลึกด้วยนะป๋าเนาะดูครับดูเนื้อเอาแล้วกัน อ้วนๆแบบนี้ขอย้ำเลย สวัสดีครับพี่ฝน
ครับผม ครับ
ตอนเย็นเป็นไงบ้างครับพี่
ตอนเย็นก็วันนี้รู้สึกยังไงไม่รู้อากาศก็เย็นแต่ว่าขายวัวก็ฝืดๆช่วง2
ขายวัวเฟื่อนๆวันนี้
อาทิตย์ก่อน ใช้ได้แต่พอเจออะไรเนี่ยแผ่นดินไหวก็เลยราคาก็ฝืดๆเหมือนกันนะนี่
อันนี้คือในมุมมองของพี่ใช่ไหม
เออไม่รู้เป็นไงมันฝืดๆครับ
อันนี้ของพี่ทั้งหมดเลยใช่ไหม ขายไปแล้วทั้งหมดนี้เลย
ขายตัวละ10,000
ขายตัวละ10,000
5 ตัว
ครับพี่
เรา
เป็นไงพี่หมานไหมหรือว่า
มัน
บวกลบไปเป็นไง
บวกลบก็ได้ตัวละ500มันจะคุ้มไหมนี่
บวกลบได้ตัวละ500
เออแต่ว่าดีกว่าทำงานเนาะแต่ว่ามันไอของมันไม่ได้เนาะ
ครับผมอ๋อส่วนตอนเย็นก็คึกคักอยู่เนาะพี่น้องวันนี้
คึกคักคึกคักอยู่
ครับผม
แต่ว่า คนซื้อไม่ค่อยเท่าไหร่
วันนี้คนซื้อไม่ค่อยเท่าไหร่
เหมื อนคนขายต้องพึ่งคนซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าช่วง 3-4 อาทิตย์ก่อนเออคนซื้อพึ่งคนขาย
เพราะว่าอะไรพี่ช่วงนั้น
ตรงนั้นไม่รู้เป็นไงก็คนซื้อเยอะอย่างนี้นะแต่พออย่างนี้มา ต้องเรียกเขาแล้ว 3-4 อาทิตย์ก่อนไม่ค่อยเรียกนะเดี๋ยวนี้ต้องเรียก
ไม่ต้องเรียกใช่ไหม
กลับกันแล้วเชื่อไม่ได้เลยว่าจะขึ้นอย่างนี้แหละ
อืม
พอตามบ้านบอกว่าขึ้นแต่นี้มันดูอย่างเงี้ยเอา
อืม
มันขึ้นได้อยู่แต่วัวอ้วนควายอ้วนพอได้ขาย
วัวอ้วนนะพี่เนาะควายอ้วนเนาะ โอเค
แต่ก่อนมันจะขึ้นอย่างนี้แต่พออย่างนี้มันขึ้นแล้วมันกลับอย่างนี้
อืม
กลับเดินเส้นกลางเหมือนเดิมแต่พอเราไปดันซื้อตามบ้านก็ ไม่เท่าไหร่
ครับผมมันยังไม่แน่นอนใช่ไหม
ยังไม่แน่นอนดูว่าใครจะคิดใครคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้อีกไม่มีคนคิดหรอก
ครับ อืม
คิดว่ามันจะไปอย่างนี้
นึกวันจะไปอย่างนี้
พอไปอย่างนี้เราก็ไปเดินเส้นกลาง
อืม
เลยมัน
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
แม่ลูกในตลาดให้แล้วเท่าไหร่พ่อ
ให้ 15,000 เองนั่น
15,000 15,000คู่แม่ลูกเด้อ ลูกกี่เดือนแล้ว
โอ้ยลูกมัน 6-7 เดือนแล้วมั้ง
6-7 เดือน แม่เขาลูกกี่ตัวแล้วครับ
ลูกแรกนี่แหละ
ครับลูกแรก
ลูกแรก
ความสูง120เนาะความสูงเนาะ
ความลงมันไม่น่าถึงแล้วมั้ง
ไม่น่าถึงใช่ไหม ความสูงประมาณ115ไป
แค่นั้นแหละ
ฝั่งนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวผู้
โอ้ยนี่สูงแล้วนี่
เราให้เท่าไหร่แล้ว ในตลาด
โอ้ยนี่เขาให้ก็ไม่รู้เขาให้ไปเสร็จแล้วเขาไม่เอาอีก เขาว่ามัน
เขาให้ทิ้ง
ให้ทิ้งอ่ะ
ให้ทิ้งไว้เท่าไหร่
31,000อ่ะ
31,000อ๋อถ้าอ้วนก็จะได้เยอะกว่านี้
โอ้ถ้าอ้วนมันก็ได้อยู่แล้ว
ครับผมอันนี้มันผอมนิดนึงเนาะ
ผอมโครง
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆผอมโครง
วัวโครง
โครงใหญ่
ใหญ่
โครงใหญ่ นี่ครับ โครงใหญ่มากนะแต่ผอมครับ ยืนไม่ค่อยดีนะ ดูขาครับ ดูขาข้างหลัง อันนี้อาจจะเป็นข้อติได้นะครับเรื่องขาครับ ข้อขาไม่ค่อยดี ครับ ตัวใหญ่อยู่31,000ขายหมดแล้ว
แม่ลูกกันนี่เลยเอาไป
ผมชอบเล่นของใหญ่ <laughs> นี่ครับคู่แม่ลูกให้แล้วในตลาดครับ15,000 15,000 15,000นี่ครับวัวของตาลวดนะครับ 15,000เดี๋ยวมาดูด้านนี้ เผื่อท่านใดชอบนะครับ รายละเอียดก็ตามที่แจ้ง ลูกตัวเมียนะครับ ความสูงประมาณ115มาดูด้านนี้ นี่ ลูกตัวเมีย สำหรับคนที่มีทุนน้อย ลองได้คู่นี้ โอเคครับ อย่างที่ตะลวดแกแจ้งครับว่าถ้าอ้วนก็ ราคาดีกว่านี้เยอะอันนี้ติดผอมครับ เขาให้ในตลาดนะครับ31,000 ตะลวด
ฮะ
ฝากเบอร์หน่อยเผื่อมีคนชอบคู่ไหมลูก
เบอร์ตะลวดนะ
ใช่
06
06
064
064
487
487
7092
7092
ครับผม
ขอบคุณครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับ รอชมคลิปแบบยาวๆนะครับพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณมากเลยครับ